สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะเจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะวันนี้เจ๊เอ๋จะมารีวิวนะคะ Open Cab ให้ดูนะคะว่าคันนี้เดิมๆมีอะไรบ้างนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่เคยเห็นว่ารถเดิมๆเป็นแบบไหนเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจ๊เอ๋รีวิวจะเป็นรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งลงนะคะก็เลยอยากจะรีวิวนะคะคันที่แบบลงใหม่ๆจากโรงงานอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าชมนะคะว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะเป็น Open Cab นะคะ Open Cab คันนี้นะคะราคาค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ 709,000 บาทนั่นเองนะคะลูกค้าตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 ค่ะแรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาดูรอบคันนะคะว่าคันนี้เดิมๆแล้วเป็นแบบไหนนะคะแล้วก็จะได้ไปดูคลิปที่เป็นแต่งเรียบร้อยแล้วว่าเป็นแบบยังไงบ้างนะคะลูกค้า ค่ะวันนี้เจ๊จะพาทัวร์นะคะมาชมตัว XL Plus คันนี้นะคะว่าเดิมๆแล้วรถมีอะไรบ้างนะคะมาดูในส่วนของตัวไฟกันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะไฟหน้าของเราฮาโลเจนนะคะคันนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบนะคะที่เจ๊ ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะไฟแบบนี้นะคะเจ๊สามารถเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้ได้นะคะคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะติดตั้งเพิ่มถ้าลูกค้ามาจองกับเจ๊นะคะเดี๋ยวเจ๊ติดตั้งให้นะคะในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกก็ตามโปรเลยค่ะเจ๊ให้ครบหมดเลยนะคะดาวอยู่ที่ 59,000 นะคะก็เจ๊ก็คือจัดเต็มให้เลยนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะเดิมๆแล้วนะคะตัวกระจังหน้าของเราจะเป็นกระจังหน้านะคะสีดำนั่นเองเป็นสีดำด้านนะคะถ้ายังไงลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าแรปเตอร์อยู่แล้วนะคะอันนี้เจ๊จะเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าแรปเตอร์ให้นะคะลูกค้า ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆแล้วเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นโลโก้ของ Ford นะคะ ยางของเรานะคะ เป็นยางดันลอปนั่นเองนะคะ ขนาดของล้อแม็กนะคะ ของเราเป็นแม็ก 16 นั่นเองนะคะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ 255 ค่ะ ทับ 70 R16 นั่นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนล้อแม็กให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบล้อแม็กแบบนี้เนาะ แก้มด้านข้างนะคะของเราก็จะตัดด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวอักษรอะคริลิกที่เป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัว กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมนะคะ ตัว มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ถ้าเป็นตัว Next Gen ของเรานะคะ ไฟเลี้ยวเราจะย้ายมาอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้เนาะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ เป็นสีดำนะคะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว XL Plus XL โทษทีค่ะ เป็นตัว XLT ขึ้นไปนะคะ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวบันไดข้างนะคะ ตัวนี้ถึงจะเป็นรุ่นนะคะ ที่เป็นตัวยกศูนย์รุ่นเริ่มต้นนะคะ เราก็ให้มาพร้อมเลยนะคะ ในเรื่องของตัวบันไดข้างเราให้มาพร้อมเลยนะคะคันนี้เนาะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่า ไม่อยากได้คิ้วล้อ 3 นิ้วนะคะ แบบนี้จะเปลี่ยนเป็นคิ้วล้อที่ตีโป่งนะคะเจ๊เอกก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ให้เลือกเลยว่าอยากได้เป็นแบบตีหมดหรือเป็นพื้นเรียบอะไรเงี้ยเจ๊เอกก็ติดตั้งให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ลูกค้าเป็นกระบะที่รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ หน้าไม่เชิดด้วยนะคะ ถ้าเกิดบรรทุกหนักๆเนาะเพราะนี่เลยนะคะ ในเรื่องของตัวโชคอัพของเราเป็นแบบ แขวนไขว้นะคะ ตัวนี้เป็นโชคที่ออกมาอยู่ตรงนอกคัสซีเลยเห็นไหมคะ ตรงนอกแหนบเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการพยุงในเรื่องของการรับน้ำหนักนะคะ รถที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือช่วยได้ดีเลยนะคะ เราออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักที่สำหรับลูกค้าบรรทุกน้ำหนักเยอะๆนะคะ อันนี้เราออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ในรุ่นของตัว Next Gen นะคะ แหนบของเรานะคะ ก็ยาวไปถึงนี่เลย เดี๋ยวเจ๊พาไปดูข้างหลัง ในเรื่องของตัวแหนบเห็นไหมคะ แหนบของเรายาวมากเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าบรรทุกท้ายหนักๆน่าจะเชิดไหมหน้าไม่เชิดนะคะ เพราะเราแหนบของเรายาวมากเลยนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ฮาโลเจนนะคะตัวนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบนะคะก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟท้ายเป็นแบบ LED ได้นะคะจะเป็นไฟท้ายแบบทรงเดียวกับ Raptor เราก็มีนะคะขอลูกค้า request มาเลยนะคะในเรื่องของการตกแต่ง Ford มีการตกแต่งแบบที่ตกแต่งนี่เยอะมากเลยค่ะก็เลยบอกไม่ถูกว่าลูกค้าชอบแบบไหนความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนแคปหน้าจอในรูปของรูปแบบของการตกแต่งของ Ford มาให้จ๊ะเอ๋ดูได้เลยนะคะเราแต่งได้หมดนะคะของเรามีของแต่งเยอะแยะเลยนะคะที่ Ford พระประแดงนะคะเราฝาท้ายนะคะตัวนี้นะคะฝาท้ายของเราเนาะ ฝาท้ายนะคะของเราก็นี่เลยนะคะที่ ฝาท้ายนะคะของเราก็จะมีปั๊มในเรื่องของตัวอักษรนะคะคำว่า Ranger นะคะเห็นไหมคะ เข้ากับตัวถังเลยนะคะ เป็นตัวอักษรคำว่า Ranger แต่ถ้าลูกค้าจะให้ติดในเรื่องของตัวสติกเกอร์ตรงตัวอักษรให้ก็ได้นะคะจะติดตั้งให้เนาะ แล้วก็ตัวโลโก้ค่ะโลโก้ของ Ford นะคะก็อยู่ท้ายกระบะ ชัดเจนมากเลยนะคะโดดเด่นนะคะบอกให้ถึงคันข้างหลังนี่รู้เลยว่าเราขับรถอะไรนะคะเพราะว่าสัญลักษณ์เราตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็ดูใหญ่แล้วก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกตัวที่3นะคะของเจ๊เอกก็จะย้ายจากหัวเก๋งนะคะย้ายมาอยู่ตรงท้ายกระบะเนาะตัวนี้ก็มีข้อดีนะคะป้องกันนะคะรถที่ตามรถข้างหลังที่ตามเรามาเนาะจะได้มองเห็นไฟเบรกได้อย่างชัดเจนนะคะจะได้ไม่ต้องแบบเกิดอุบัติเหตุเนาะ คันนี้นะคะถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะของตัวยกสูงนะคะระบบมาตรฐานความปลอดภัยของ Ford เราก็มีติดตั้งมาให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว เบรก ABS นะคะระบบ EBD ESS นะคะป้องกันการลื่นถลายออกนอกเส้นทางนะคะอันนี้ป้องกันล้อล็อกเราก็มีให้ด้วยนะคะลูกค้าระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเรามีมาให้กับ Ford Next Gen ทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะบรรทุกหนักๆแล้วระบบเบรกจะเบรกยังไงเบรกทันไหมเบรกแล้วมันจะแบบ เบรกลึกไหมไหลไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกังวลนะคะระบบของเราจะมีระบบเบรก ABS มาให้ทุกคันค่ะ ดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะลูกค้าภายในของเราไม่ขี้เหร่เลยนะคะถึงจะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนะคะในเรื่องของตัวหน้าจอเห็นไหมคะเราก็ให้มาหน้าจอขนาด10 นิ้วนะคะเป็นทัชสกรีนนั่นเองนะคะมาพร้อมกับ ช่องเสียบนะคะตัวนี้เราจะมีรองรับสาย USB แล้วก็สาย Type C นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ 6 speed นั่นเองเนาะ ช่องตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางนี้เราก็ให้ในเรื่องของที่วางแก้วนะคะ วางแก้วได้2แก้วนะคะ แล้วก็ให้ที่พักแขนด้วยเห็นไหม ตัวนี้นะคะ มีช่อง ข้างในก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบเบาะผ้า ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องแคปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดกังวลนะคะว่า เอ๊ะ ช่องแคปนั่งสบายไหม นั่งสบายนะคะ ลูกค้าเห็นไหม กว้างขวางทีเดียวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวกุญแจเราก็ให้มาเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทุกรุ่นนะคะ เราให้เป็นกุญแจรีโมทเนาะ ดูกว้างขวางมากเลยเห็นไหมคะลูกค้า ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเอ๊ะซื้อแคปไปแล้วจะแคบไหมคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อแคปหรือ4ประตูดีนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าแคปก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเอาเป็นในเรื่องของอเนกประสงค์ครบเลยก็ดูเป็น4ประตูเป็นตัว XLT ก็ได้ค่ะ อันนี้เจ๊ไม่ติดค่ะ เจ๊ขายได้ทุกรุ่นนะคะ อยู่ที่ลูกค้ามีกำลังที่จะซื้อตั้ง budget ตัวเองไว้ที่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งความประสงค์เจ๊เอ๋มาได้เลยนะคะ เราคุยกันตรงๆนะ เจ๊เอ๋เป็นเซลล์ขายแบบตรงๆ ไม่มีแบบว่า ไม่มีแบบมีนอกมีในอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ คือเราขายกันแบบตรงๆ ใจซื้อใจกันดีกว่านะคะ เจ๊เอ๋เน้นในเรื่องของการดูแลนะคะ maintenance ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของนี่เลยนะคะ ตัวเปิดปิดไฟหน้านะคะ ตัวนี้เนาะ ใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดมาหาจ๊ะเอ๋ที่โชว์รูมนะคะ ลูกค้าก็จะได้ดูรถหลายๆรุ่นนะคะ เพื่อเปรียบเทียบดูว่าตัวเองอยากจะซื้อรุ่นไหนนะคะ ก็จะได้เป็นการตัดสินใจ นะคะ ว่าอยากได้จะเอา4ประตูหรือแคปดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัว XL Plus นะคะ ที่ราคา 79,000 บาทนะคะ เป็น Open Cab นั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เจ๊เรียนเบื้องต้นนะคะ ว่าคันนี้เพิ่งลงเนาะ ก็เลยอยากจะรีวิวรถที่เป็นรถเปล่าๆให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ จะได้แบบเห็นภาพว่า เอ๊ะ รถที่แบบยังไม่แต่งเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าคันนี้แต่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าแต่งเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนนะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจเนาะ สนใจเป็นตัว Open Cab นะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานบรรทุกของนะคะ หรือเอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจ Ford นะคะ ก็โทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะถ้า Open Cab นะคะ ถ้าเกิดว่าเจ๊เอ๋ก็จะมีให้ 2 ทางเลือกสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ก็อยากใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ ก็เจ๊เอ๋จัดโปรไว้ที่ดาวเริ่มต้น 29,000 2ดาวเริ่มต้น 29,000 นั่นเองนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับลูกค้าที่แบบว่าพี่เอ๋เจ๊เอ๋พี่เจ๊เอ๋คะพอดีหนูอยากจะแบบว่าซื้อแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากได้แบบทั้งจัดเต็มเลย แต่ว่าออกใช้เงินออกรถเพิ่มอีกนิดนึงพอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ๊เอ๋จะให้เป็นทางเลือกที่2นะคะ ก็จะดาวอยู่ที่นะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งแต่งทั้งใส่ roll bar เปลี่ยนล้อแม็กติดสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ ก็เจ๊เอ๋มีให้อยู่ที่ 59,000นะคะ อันนี้พร้อมเบ็ดเสร็จแต่งเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เปลี่ยนล้อมงล้อแม็กอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รายละเอียดนะคะ ก็โทรเข้ามาอย่างที่เบอร์ที่เจ๊เอ๋ให้ไว้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะยุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่นะคะ แค่จอง เซ็นเอกสารแล้วก็รับรถนั่นเองนะคะ รถนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกมารับที่กรุงเทพนะคะเจ๊เอ๋ก็มีบริการไปส่งถึงบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจอะไรได้เลยนะคะ ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมถ้าเกิดว่าจะมาลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่จะมาซื้อรถที่กรุงเทพนะคะ ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทุกอย่างเจ๊เอ๋จัดการให้เคลียร์ให้แน่นอนค่ะ เจ๊เอ๋ดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะคะสำหรับไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะเจ๊เอ๋ก็ดันเคสมาหลายเคสแล้วนะคะ ก็ ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไร ที่แบบว่าที่เจ๊เอ๋ทำไม่ผ่านนะคะ ก็ ถ้าไม่หนักหนาจริง ๆนะคะ อันนี้คือเจ๊เอ๋ก็ต่อรองคุยให้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊เอ๋ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊เอ๋หน่อยนะคะลูก วันนี้เจ๊เอ๋ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลูกค้าไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะมารีวิวให้ชมว่าเจ๊เอ๋มีรถรุ่นไหนที่แต่งสวยๆนะคะเจ๊เอ๋จะมาลงคลิปให้ชมเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888